Last night we were getting tattoos, so we don't forget about smoking cigarettes at the drive-thru. I knew I wanted to love you so bad, I would say anything. I don't wanna hurt you like that, but it's bigger than me. I don't wanna lie to you. Ooh, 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 ooh. I don't wanna lie to you.
สวัสดีครับ Autospinn วันนี้เรามาอยู่กับ MG ห้า ครับ ในรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นพิเศษ ชื่อรุ่นของเขาก็คือ tenth Anniversary Special Edition ครับ เป็นรุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปีการทำตลาดในประเทศไทยของ MG ครับ ตัวถังของเขามีแค่สีเดียวเท่านั้นก็คือสีเทานมนะครับ หรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือสี Crayon Grey นั่นเอง เดิมทีของเขาเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยสำหรับ MG ห้า รุ่นย่อยแรกก็จะเป็นรุ่น C เป็นเกรด C คือรุ่นเริ่มต้นเลย ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเกรด D ราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สูงขึ้นมาอีกเป็นเกรด D plus ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และในรุ่นท็อปสุดเนี่ยก็คือเกรด X ราคา เจ็ดแสน กับอีก เก้าพัน บาท ในรุ่นนี้เป็นรุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับ เปิดราคามาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และถ้าถามว่าเขามีพื้นฐานมาจากรุ่นย่อยไหน หากเรามองที่ราคาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะเอาตัวเริ่มต้นมาใช่ไหม เพราะว่าแพงกว่ารุ่นเริ่มต้นเนี่ยประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าเรามองในเรื่องของออปชันนะครับ จะพบว่าออปชันที่เขาให้มาในรุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปีนี้เนี่ยมันเทียบเท่ากับในรุ่นเกือบเกือบท็อปแล้วอะก็คือเสียเงินเพิ่มจากในรุ่นเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย แต่ได้ออปชันเกือบเท่ากับรุ่นที่แพงกว่าเขาเกือบแสน ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างโกงเลย หากเทียบกับรุ่นย่อยอื่นๆของเขาเอง เรามาดูกันครับว่าออปชันของเจ้าคันนี้เนี่ยคุณจะได้อะไรบ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ ดีไซน์ภายนอกเนี่ยในรุ่นพิเศษนี้นะครับจะโดดเด่นมากๆด้วยตัวถังสีเทานม ก็คือสี Crayon Grey แบบที่บอก แล้วก็จะตกแต่งหูกระจกที่เป็นสีดำ ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจังขนาดใหญ่เลย ใช้เป็นสีดำครับ แล้วก็ที่ชายล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับลายเคฟลาเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน กล้องนะครับมีให้รอบคันเลย ซึ่งกล้องตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นในรุ่นเริ่มต้น คุณไม่ได้กล้องรอบคันแบบนี้ แต่นี่เสียเงินเพิ่มจากรุ่นเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย ได้กล้องรอบคันแล้ว หรือแม้แต่ในเกรด D เกรด D เนี่ยราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ก็ยังไม่ได้กล้องรอบคันเลย เกรด D แพงกว่าอีกนะ ยังไม่ได้กล้อง อันนี้ถูกกว่าได้กล้องรอบคันแล้ว อันนี้แค่โกงดอกแรกนะ ได้ออปชั่นแบบนี้แล้ว ในส่วนของไฟหน้านะครับก็เป็นไฟ แอล อี ดี ครับ ตัวโคมของเขาเนี่ยสวยมากนะ แต่ว่าทุกรุ่นเนี่ยก็จะเป็นโคมแบบนี้อยู่แล้วแหละ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้นะครับ แสงไฟของเขาเนี่ยจะเป็นแสงสีขาวๆ อมส้มนิดๆ ส่องสว่างได้ถือว่าโอเคเลย ในส่วนของล้อแม็กนะครับ รุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปีนี้จะพิเศษกว่าครับ เขาจะมีคำว่า ten Anniversary ใช้เป็นล้อสีดำครับ ล้อของเขาเนี่ยขนาด สิบเจ็ด นิ้วด้วยนะ ก็เป็นล้อขนาดเทียบเท่ากับพวกรุ่นท็อปๆของเขาแล้ว ซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ความสูงของยางเนี่ยผมว่ามันพอดีกับตัวรถเลย เอาง่ายๆครับ คุณใส่ล้อชุดนี้คุณไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนเพิ่มแล้วอะเพราะว่ามันเข้ากับตัวรถ มันเข้ากับสีรถมากๆ แล้วก็ลายของเขาถือว่าสวยพอสมควรเลย ในส่วนของระบบเบรกนะครับ เป็นดิสทั้ง สี่ ล้อด้วย ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้ ด้านล่างมีกล้อง อย่างที่บอกไปเขามีกล้องให้รอบคันเลย หน้าหลังซ้ายขวา มือเปิดประตูเป็นสีดำมาจากโรงงานเลย ขอบตรงนี้เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นสีดำ เมื่อเรามองในภาพรวมนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเออตัวรถอะสีของเขามันดูลงตัวมากๆ ความสูงจากพื้นถึงตัวรถนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหกมิลลิเมตรทรงกำลังดี ด้านท้ายในรุ่นนี้โดดเด่นด้วยโลโก้ เอ็ม จี สีดำนี่เป็นไง ถ้าเป็นตัวถังสีอื่น คุณไม่ได้โลโก้สีดำแบบนี้นะ แล้วก็คำว่า เอ็ม จี ห้า เป็นสีดำเหมือนกัน และมีเป็นโลโก้พิเศษ ten Anniversary นะครับ เป็นรุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปี เอาจริงแล้วเนี่ย ถ้าคุณเห็นตัวถังสีนี้วิ่งมาท้องถนน มันคือรุ่นพิเศษแล้ว เพราะตัวถังนี้มีแค่สีนี้ หากเป็นรุ่นย่อยอื่น คุณจะเอาสีนี้ไม่มีให้ ถัดลงมาด้านล่างก็จะมีเซ็นเซอร์ ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์สีดำสามจุด แล้วก็ด้านล่างสุดเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะมี สอง ท่อใช่ไหมแต่จริงๆแล้วท่อของเขาจะอยู่ฝั่งขวาจะงุ้มลงข้างล่าง ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือนชุดสเกิร์ตตกแต่ง แต่ผมว่าเขาตกแต่งมาได้ค่อนข้างลงตัว กล้องด้านหลังอยู่ตรงนี้ การเปิดฝาท้ายนะครับ เราสามารถเปิดได้หลายช่องทาง ปุ่มตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเปิดจากตัวกุญแจรีโมทก็ได้ นี่พอเปิดไปแล้วเหมือนกับเป็นระบบไฟฟ้าใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่ไฟฟ้านะะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งเขาจะไม่ได้ดีดขึ้นมาซะทีเดียวนะครับเขาจะค่อยๆเลื่อนขึ้นมา เหมือนกับเป็นไฟฟ้าเลยนะครับเขาจะมีเป็นชุดกลไกอยู่ตรงนี้เออเป็นตัวหน่วงเพื่อไม่ให้มันดีดขึ้นมา แล้วก็ในรุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่มาให้ ก็คือจริงๆแล้วรุ่นนี้มันจะไม่มียางอะไหล่มาให้อยู่แล้วนะครับจะให้มาเป็นชุดปะยางเติมลม แต่ตรงหลุมยางอะไหล่ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถหาซื้อล้อสำรองมาใส่ได้ พื้นที่ด้านหลังถือว่าค่อนข้างกว้าง เราใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้แบบสบายเลย เวลาจะปิด แบบแมนนวลมือ ส่วนการเติมน้ำมันครับจะอยู่ทางฝั่งซ้าย รองรับการเติมน้ำมันถึง อี แปดสิบห้า ด้วย อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า โซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้หมดเลย ขอให้เป็นในกลุ่มเบนซินก็พอ สำหรับภายในนะครับ ตัวเบาะด้านหลังของเขาเนี่ยสามารถพับได้ด้วย เขาจะมีสลักฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับ เมื่อคุณดึงมาแล้วเนี่ย เขาจะพับมาเป็นชิ้นเดียว เห็นไหมแล้วคุณสามารถใส่สัมภาระแทงเข้ามาถึงข้างในได้ อันนี้คือความอเนกประสงค์ของเขานะครับ เวลาจะพับเก็บ ก็ดึงขึ้นไปได้เลย โทนสีภายในในรุ่นนี้จะใช้เป็นเบาะหนังสังเคราะห์เป็นสีดำ อันนี้จะแตกต่างจากในรุ่นเริ่มต้นนะ รุ่นเริ่มต้นคุณจะได้เป็นเบาะผ้า แต่เกรดที่เหลือเนี่ยจะเป็นเบาะหนังหมดเลย ในรุ่นพิเศษนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เบาะเนี่ยจะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆ ใช้เบาะหนังสีดำตัดกับตัวสีแดง แล้วก็ตัวพนักพิงเนี่ยเล่นลวดลายที่สวยด้วย มี belt สามอันก็คือนั่งหลังได้ สาม คนนั่นเอง กระเป๋าหลังเบาะมีมาให้ สอง ฝั่งเลยนะครับ และมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย นี่ พร้อมกับช่องต่อ ยู เอส บี เป็นหัว A หนึ่งช่อง และด้านล่างเนี่ยก็มีช่องสำหรับวางแก้ว หรือว่าวางพวกโทรศัพท์ได้ แผงข้างประตู ตรงนี้เนี่ยเขาใช้หนังจริง ๆ แล้วก็เดินด้ายเย็บสีแดงเนี่ยผนังตรงนี้ใช้แบบจริง ๆ เลยนะ หนังไม่ได้แบบหล่อขึ้นรูปมา แต่ด้านบนเนี่ยเป็นแบบพลาสติกแข็งลำโพง เป็นแบบเรียบเข้ากับชุดแผงข้างประตูไปเลย ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับนั่งแล้วศีรษะไม่ติดเพดาน ถึงแม้ว่าหลังคาช่วงท้ายจะ slope ลง แต่ผมสามารถนั่งได้แบบสบาย รวมไปถึงพื้นที่วางเท้านะครับยังมีพื้นที่ให้ขยับแข้งขยับขาได้เยอะพอสมควร อันนี้คือเบาะนั่งที่ผมถอยจริงในขณะขับขี่นะครับผมถอยเบาะมาค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังเหลือพื้นที่เยอะเช่นกัน ฐานนั่งถือว่ายาวนั่งได้สบาย นั่งได้เต็มก้น แล้วมันจะเป็นหลุมลงไปฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ตัวฟองน้ำก็นิ่มกำลังดี แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วย เดี๋ยวไปดูตอนหน้ากันว่าจะได้ออปชันอะไรบ้างครับสำหรับเบาะคู่หน้านะครับจะเป็นแบบปรับ manual มือจะไม่ใช่เบาะไฟฟ้า ถ้าคุณอยากได้เบาะไฟฟ้าเนี่ยคุณจะต้องซื้อในรุ่น D Plus หรือว่ารุ่น X ไปเลย ซึ่งราคาก็จะแพงกว่าเจ้าคันนี้ประมาณ เก้าหมื่น ถึงแสนกว่าๆซึ่งความแตกต่างของรุ่นนี้กับในรุ่นที่แพงกว่า เก้าหมื่น เนี่ยก็คือไม่มีเบาะไฟฟ้าแล้วก็ไม่ได้หลังคาซันรูฟแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือจุดหลักๆ ส่วนพวงมาลัยนะครับมาเป็นปุ่ม multifunction สำหรับควบคุมจอตรงกลาง แล้วก็จอเรือนไมล์และจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยเป็นจอแบบ display ขนาด เจ็ด นิ้ว ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นคุณจะได้เป็นจอเข็ม จอแบบนี้จะมีในรุ่นท็อปแล้วนะก็จะเป็นรุ่น D Plus รุ่น X แล้วก็รุ่นนี้ถึงจะได้เป็นจอแบบนี้ Paddle Shift หลังพวงมาลัยทุกรุ่นย่อยเขาไม่มีให้อยู่แล้ว การเปิดปิดไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะคุมเกี่ยวกับที่ปัดน้ำฝน ส่วนจอเครื่องเล่นตรงกลางนะครับมีขนาดอยู่ที่ สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ด้วย แต่ว่าคุณจะต้องเสียบสายแบบนี้ เราสามารถควบคุมที่จอได้เลย ตัวจอเนี่ยผมถือว่าจอแสดงภาพคมชัดนะ แต่พอเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ถอย เขาจะตัดมาเป็นกล้องรอบคัน กล้องรอบคันเนี่ยพอมันโชว์ที่หน้าจอแล้วอะมันจะไม่ค่อยชัด ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่คุณภาพกล้องมากกว่า จริงๆเนี่ยจอผมว่าเขามองชัดนะ แต่พอเห็นในเนี้ยมันดูเป็นแบบลางๆ ภาพมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยเราสามารถเลือกดูแต่ละมุมได้นะครับว่าอยากดูเป็นกล้องด้านหน้ากล้องด้านหลัง หรือว่ากล้องด้านข้าง ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็สามารถดูได้ ดูเป็นแบบ สอง มิติก็ได้ สาม มิติก็ได้นี่อันนี้ก็จะเป็นรูปรถเรานะครับฝั่งซ้ายก็จะเห็นแบบรอบคันจากมุมสูง จังหวะหมุนเลี้ยวพวงมาลัยครับเส้นกะระยะด้านหลังเนี่ยเขาก็จะหมุนเลี้ยวตามให้ด้วย เห็นไหมดูแบบสองมิติก็ได้นี่ เส้นจะหมุนเลี้ยวตามให้ และจังหวะที่เรากำลังขับที่ความเร็วต่ำสมมุติว่าเรากำลังจะเลี้ยวซ้าย หมุนพวงมาลัยซ้าย เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยกล้องฝั่งซ้ายก็จะตัดภาพมา เพื่อให้เราเนี่ยมองเห็นภาพด้านซ้ายได้อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบความปลอดภัยของเขาที่เขาแสดงโชว์ที่หน้าจอด้วย ถัดลงมาด้านล่างนะครับก็คือปุ่มสำหรับการควบคุมแอร์รวมไปถึงการเพิ่มเสียงลดเสียงเราสามารถควบคุมตรงนี้ได้ และแอร์ของเขาเนี่ยมีระบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วย และถัดลงมาข้างล่างอีกก็จะเป็นช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือเป็น ยู เอส บี หัว A หนึ่ง ช่อง แล้วก็ฝั่งซ้ายสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือเป็น ยู เอส บี หัว A เหมือนกันอีก หนึ่ง ช่อง ส่วนตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็น Wireless Charge นะ เอาไว้สำหรับการวางโทรศัพท์อะไรเงี้ยเฉยๆ มีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮให้ในรุ่นนี้ Cruise Control ก็มีมาให้ แต่ว่าก้านของเขาจะอยู่ตรงนี้นี่ถ้าเป็นในรุ่นเริ่มต้น หรือว่ารุ่น C ไม่มีรุ่น D ไม่มีต้องมีในรุ่น D plus หรือรุ่น X เท่านั้นถึงจะได้แบบนี้เนี่ยได้ออปชันเทียบเท่ากับรุ่นท็อปๆแล้ว ขึ้นมาด้านบนนะครับกระจกที่มองไปด้านหลังยังไม่ใช่ตัดแสงออโต้เป็นแบบตัดแสง manual นะครับแล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี หัว A ตรงนี้สำหรับการติดตั้งกล้องบันทึกภาพด้านหน้าให้ม่านบังแดด มีกระจกให้ด้วย แต่จะไม่มีไฟส่องสว่างนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา ส่วนตรงนี้ก็เป็นไฟเพดาน กระจกมองข้างนะครับเราสามารถควบคุมได้ผ่านที่สวิตช์ตรงนี้เขาจะมีสวิตช์แล้วก็จะสามารถสั่งให้มันพับได้ด้วยนี่กดแล้วก็พับ หรือจังหวะที่เราล็อกรถเนี่ยเขาก็จะพับให้ อันนี้เป็นพับแบบออโต้ด้วย รวมๆของภายในนะครับผมถือว่าได้ออปชันมาเยอะพอสมควรเลยในราคาเทียบเท่ากับรุ่นเริ่มต้นเท่านั้นเอง ส่วนในเรื่องของการขับขี่จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะครับก็มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หรือว่าเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรครับแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที แปด สปีดนะครับซึ่งเราสามารถเล่นให้มันเป็นเกียร์สปอร์ตได้ด้วยการดึงคันเกียร์เข้ามาที่ตำแหน่งเกียร์ D แล้วก็ผลักเข้าหาตัว อันนี้ก็จะเป็นในโหมดสปอร์ตเราสามารถเล่นเกียร์บวกลบได้ด้วยการดันขึ้นดันลงแบบนี้ นะฮะมาทดสอบกันตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D เสร็จแล้วเรียบร้อยพอเรายกเท้าออกจากเบรก นี่ยังไม่ได้เติมคันเร่งนะตัวรถเขาก็ลื่นไหลได้ดีนะครับก็ไม่ได้ว่ามันมีแรงหน่วงเยอะแต่การขับรถคันนี้เนี่ยหากคุณกด kick down ตั้งแต่ออกตัวเสียงของเครื่องยนต์มันจะดังนำมาก่อนและความเร็วค่อยๆตามซึ่งการขับแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้กินน้ำมันค่อนข้างเยอะถ้าให้ผมแนะนำนะเราควรเติมคันเร่งไต่คันเร่งไปเรื่อยๆมันก็จะช่วยให้รถประหยัดน้ำมันมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเออถ้าเรา kick down ไปเลยอ่ะเสียงของเครื่องยนต์จะเป็นยังไง สาม สอง หนึ่งไปครับ เนี่ยเห็นไหมเสียงของเครื่องยนต์เขาจะนำมาก่อนเลยจากนั้นความเร็วจะค่อยๆตามมาซึ่งแบบนี้มันเป็นการเค้นกำลังเครื่องยนต์แต่ถ้าเราไต่คันเร่งไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ผมไต่คันเร่งไปเรื่อยๆจะสังเกตได้ว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์แต่ความเร็วเขาก็ขึ้นให้เรื่อยๆนะเหยียบมาแป๊บๆนี่ความเร็ว เก้าสิบละก็ควรจะขับแบบนี้ไม่ต้องรีบร้อนมากนะครับตัวรถจริงๆอ่ะเขาไม่ได้อืดแต่แค่เราต้องใช้คันเร่งอ่ะให้สัมพันธ์กับรอบเครื่องยนต์มันก็จะทำให้การขับขี่ของเราเออมันดู smooth แล้วก็ไม่เป็นการเค้นกำลังเครื่องยนต์ด้วยเนี่ยเติมคันเร่งมาเรื่อยๆ เดี๋ยวข้างหน้าเป็นสะพานกลับรถนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสาดโค้ง test ระบบช่วงล่างกันหน่อยว่าเขาเอาอยู่หรือเปล่า เราจะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับทางกลับรถตรงนี้ อันนี้กลับรถแบบไม่ได้ลึกมาก กว้างๆหน่อย ความเร็วประมาณ แปดสิบ ครับ โอเคนะ ไม่ได้มีหลุดเลย หน้าเนี่ยไม่ดื้อแล้วก็ท้ายไม่ได้ออก ระบบช่วงล่างของเขาเนี่ยก็ด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut ครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบ Torsion Beam ก็ให้การยึดเกาะถนนที่ดี จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องเอาไปปรับเซตอะไรเลยนะ มาจากโรงงานคุณสามารถขับที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยได้แบบสบาย โดยที่รถอ่ะยึดเกาะถนนได้ดีมาก ส่วนในเรื่องของความนุ่มในขณะที่เราขับผ่านทางขรุขระหรือว่าเส้นชะลอความเร็วพวกนี้ความรู้สึกก็คือมันไม่ได้ตึงตังมาก มันไม่ถึงกับนุ่มยวบยาบแล้วก็ไม่ได้แข็งกระด้าง ให้ความรู้สึกว่ามัน firm กำลังดีเอออันนี้เป็นการขับขี่ที่รู้สึกว่าเขาเซตมาแบบค่อนข้างลงตัว มาเดี๋ยวเรามาลองเติมความเร็วกันอีกนิดนึงเนี่ยกดคันเร่งไล่ไปเรื่อยๆ เนี่ยพอเหยียบมาแป๊บเดียวมันก็ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเนี่ยเกือบเกือบร้อยยี่ละเออใช้ได้นะ เครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้อืดเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเลนเร็วๆที่ความเร็วประมาณร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าพร้อมแล้วไปครับปึ๊บ อีกทีนะสาม สอง หนึ่งปึ๊บ ตัวรถเขาไม่ได้แบบโคลงเคงนะเปลี่ยนเลนเร็วๆที่ความเร็วร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ได้เลยระบบช่วงล่างกับรถรุ่นนี้ผมว่าเขาลงตัวไม่ได้ตึงตังแล้วก็ยึดเกาะถนนดีเดี๋ยวผมจะขับทับเส้นแบ่งเลนนะเนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกว่ามาดังตึ๊บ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 อยู่ข้างล่างแต่มันไม่ได้แบบสะเทือนเข้ามาในตัวรถมากช่วงล่างผมให้ผ่านนะผมว่าช่วงล่างเขาโอเคเลยเดี๋ยวข้างหน้าเป็นสะพานกลับรถครับแต่ว่าอันนี้สะพานกลับรถค่อนข้างลึกน่าจะใช้ความเร็วได้สักประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้มาลองสาดโค้งกันไปครับ ข้างนอกเสียงยางเอียดแล้วนะแต่ตัวรถเขาไม่ได้มีโคลงเคงเลยอะเออผมชอบช่วงล่างเขาอะส่วนในเรื่องของการเก็บเสียงเนี่ยถ้าเรามองข้ามเสียงเครื่องยนต์ตอน kick down ไปนะถ้าแบบขับแบบปกติทั่วไปที่ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอาจริงเสียงลมภายนอกอะเขาไม่ได้ดังเข้ามาในห้องโดยสารนะถือเป็นรถที่เก็บเสียงค่อนข้างดีเลยแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับเงียบกริบเลยนะมันก็จะได้ยินเสียงลมวนอยู่บริเวณช่วงกระจกมองข้างเพราะว่ากระจกมองข้างในรถรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นกระจกมองข้างที่มันยื่นค่อนข้างเยอะพอเราใช้ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะปะทะกับลมแล้วมันจะวนอยู่แถวๆนี้จะได้ยินเสียงแว่วๆแต่ถ้าเราใช้ความเร็วต่ำกว่านั้นเนี่ยคือเก็บเสียงได้ดีมากๆขับแล้วรู้สึกว่ามันสบายหูช่วงล่างดี Handling พวงมาลัยเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้ที่ลองเปลี่ยนเลนแบบเร็วๆนะความรู้สึกก็คือพวงมาลัยอ่ะเขาไม่ได้คมมากแต่เขาก็เปลี่ยนตามทิศทางที่เราต้องการก็คือในรุ่นนี้เขามีการปรับเซตแบบกลางๆเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเวลาเราขับในแหล่งชุมชนหรือว่าการจราจรแออัดที่ต้องหมุนพวงมาลัยบ่อยๆอย่างเงี้ยไม่เมื่อยมือนะรุ่นนี้พวงมาลัยไฟฟ้าของเขาเซตได้ลงตัวแล้วพอเราขับขี่บนแบบทางโล่งๆยาวๆแบบนี้พวงมาลัยของเขาน้ำหนักกำลังดีเลยไม่ได้รู้สึกว่าเขาล่อนไปมาพอได้ช่วงล่างดีการปรับเซตพวงมาลัยที่ดีนะครับมันก็ทำให้การขับขี่ของเราอ่ะมันมีความปลอดภัยมากขึ้นด้วยรุ่นนี้นะครับเขาจะไม่มี paddle shift หลังพวงมาลัยแต่ว่าการจะเล่นเกียร์บวกลบของเราอ่ะนี่อยู่ในตำแหน่งเกียร์ D นะแล้วก็ผลักเข้าหาตัว อันเนี้ยเป็นเกียร์ S ละเกียร์ S เนี่ยเราสามารถขับลากรอบได้ ก็ทำให้การขับขี่มันเร้าใจมากยิ่งขึ้น ลากรอบได้สูงขึ้น เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูแล้วกัน ตอนนี้ผมอยู่ในตำแหน่งเกียร์หกลากเกียร์หกไปนะ ลากเกียร์หกปึ๊บใส่เกียร์เจ็ดครับ ดันไปข้างบนเกียร์เจ็ด กดอีกทีนึงเกียร์แปดอันนี้คือการขับแบบโหมดสปอร์ตของเขา แต่เอาจริงแล้วอ่ะจังหวะการต่อเกียร์ด้วยความที่เขาเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที นะครับ จังหวะการต่อเกียร์มันจะไม่ได้มีความรู้สึกกระชากเหมือนกับเกียร์ธรรมดา แต่เราสามารถขับลากรอบได้ เปลี่ยนเกียร์แบบได้รอบตามใจของเรา แต่จังหวะต่อเกียร์มันก็จะต่อเกียร์แบบ smooth ตามสไตล์ของรถเกียร์ ซี วี ที เลยอ่ะสมมุติว่าเราลากเกียร์สี่นะ แล้วเราเผลอไปลงเกียร์สาม เขาจะไม่ยอมนะ เพราะว่าระบบเนี่ยเขาจะคำนวณให้แล้วว่าเราใช้ความเร็วประมาณนี้จะอยู่เกียร์ต่ำสุดที่เกียร์ไหน ถ้ามันต่ำเกินไปอ่ะมันมีโอกาสทำให้เกียร์เสียหาย หรือว่าเครื่องยนต์เสียหายได้ ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะ เวลาเล่นเกียร์บวกลบของเขาอ่ะถ้าเผลอไปแบบกดลบเยอะเกินไปอ่ะเขาก็จะตันแค่เกียร์ที่มันเหมาะสมให้ ส่วนเกียร์บวกเนี่ยคุณสามารถใส่เข้าไปได้เลย เกียร์ตรงนี้มันมีประโยชน์ยังไงเกียร์บวกลบเนี่ยอ่ะอย่างแรกเลยทำให้การขับขี่ของเราอะสมมุติว่าเราไปขับซิ่ง เราลากรอบได้ตามใจ อย่างที่สองช่วงที่เราขับต่างจังหวัดขึ้นเขาลงเขานะครับเราสามารถใช้เกียร์ตัวนี้ change เกียร์เพื่อเป็น engine brake ได้ ลดการใช้เบรกเราแทบจะไม่ต้องเหยียบเบรกก็คือใช้เกียร์ตัวนี้ change ลงมาเรื่อยๆนะครับเขาก็จะช่วยหน่วงตัวรถหน่วงความเร็วหน่วงกำลังเครื่องยนต์ทำให้การขับลงเขาของเรามันมีความปลอดภัย หรือทางที่มันชันมากๆเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ากำลังเครื่องยนต์มันไปไม่ไหว เราก็ใช้เกียร์ตัวนี้ช่วยก็ใส่เกียร์ต่ำเอาไว้ ก็ถือว่าเป็นรถที่ขับดีช่วงล่างดีนะครับแต่แค่มันไม่ได้แรงแบบหลังติดเบาะมันแรงแบบพื้นๆและนอกจากนี้นะครับก็ยังมี Cruise Control ด้วยนะฮะซึ่ง Cruise Control เนี่ยปกติแล้วอ่ะเขาจะไปอยู่ในรุ่นท็อปแต่สำหรับรุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปีอันนี้เขาให้มาแล้วด้วยอ่าวิธีการใช้งานไม่ยากเลยเขาจะมีก้านตรงนี้เห็นไหมฝั่งซ้ายด้านล่าง เราผลักเข้ามาหาตัว จากนั้นเนี่ยเราก็ปรับเซตเลยนะครับว่าอยากได้ความเร็วที่เท่าไหร่ จากนั้นกดปุ่มตรงนี้ตรงปลายก้านแล้วเราก็เลือกความเร็วเลย อย่างตอนนี้ผมล็อกความเร็วเอาไว้ที่ แปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาก็จะใช้ความเร็วเท่านี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ ปล่อยให้รถเขาวิ่งไปเอง ถ้าเราอยากเพิ่มความเร็วเราก็เลื่อนขึ้นข้างบน แต่รุ่นนี้ยังไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะ เป็นแค่ Cruise Control แบบธรรมดา จังหวะที่เราเหยียบเบรกเนี่ยเขาก็จะตัดการทำงาน แต่ถ้าอยากให้เขาทำงานโดยใช้ความเร็วที่เราเซตเอาไว้เท่าเดิมอะนะเราก็แค่ผลักเข้าหาตัวนะครับเขาก็จะมาที่ความเร็วเท่าเดิมที่เราได้ล็อกเอาไว้ตอนแรกประมาณนี้ รวมไปถึงเขายังมีเขาเรียกว่า Speed Warning ในรุ่นนี้เนี่ยคือเราสามารถเข้าไปตั้งได้ด้วยนะว่าถ้าใช้ความเร็วถึงเท่านี้จะให้ระบบมันมีเสียงเตือน เวลาใช้งานเนี่ยให้เราเข้าไปที่หน้าจอตรงนี้ใช้ปุ่มตรงนี้นะ เข้าไปที่หน้า Setting แล้วก็จะมีคำว่า Speed Warning เราก็สามารถเลือกความเร็วได้เลยว่าจะให้มันเตือนที่ความเร็วเท่าไหร่ อย่างตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้เขาเตือนที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้ผมวิ่งมา หกสิบเจ็ดสิบ ผมจะลองใช้ความเร็วถึง แปดสิบ อ่าเห็นไหมได้ยินเสียงดังตึ้งไหมและที่หน้าจอเขาจะมีคำว่า slow down ก็คือถึงความเร็วที่เราตั้งเอาไว้แล้ว แต่เราสามารถเหยียบคันเร่งต่อได้แหละ แต่แค่เขาจะมีเสียงเตือนตอนแรกให้เรารู้ตัวแค่นั้นเอง อันนี้ก็เราสามารถเข้าไปเลือกความเร็วได้ ว่าจะให้เตือนแค่ไหน ก็โอเคนะลดราคาเท่านี้แต่ได้ระบบต่างๆ เข้ามาเยอะ ผมว่าได้ในเรื่องของความคุ้มค่าด้วย แล้วก็การขับขี่เนี่ยเป็นรถที่ขับดีรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวครับสำหรับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงจากการใช้งานจริงนะครับผมขอแยกออกเป็น สาม แบบครับ แบบแรกเนี่ยคือการขับแบบรถติดๆเลยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลลิตรครับแบบที่ สอง คือการขับแบบถนนโล่งวิ่งต่างจังหวัดจะกินอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลลิตรครับซึ่งความเร็วที่ผมใช้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นการขับแบบปกตินะครับไม่ได้เน้นประหยัดหากใครเท้าเบาหน่อยก็อาจจะได้ตัวเลขที่ดีกว่านี้ครับส่วนแบบที่สามนะครับคือสัดส่วนอย่างละครึ่งครับรถติดครึ่งหนึ่งถนนโล่งครึ่งหนึ่งจะได้ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับสรุปโดยรวมแล้วนะครับเจ้าคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับเขาเปิดราคามาค่อนข้างต่ำ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ได้ออปชั่นที่เทียบเท่ากับรุ่นที่แพงกว่านี้เกือบเกือบแสน แต่เจ้าคันนี้นะครับเขาจะไม่มีระบบ iSmart มาให้ รวมไปถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ที่เหมือนกับรุ่นท็อปเลยอ่ะจะไม่มีมาให้สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาขนาดนั้นก็ได้ เราเสียเงินซื้อ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท เพื่อที่ได้ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มาเพิ่ม แต่สุดท้ายแล้วอ่ะถ้าคุณไม่ได้ใช้ คุณก็ต้องไปปิดระบบนั้นอยู่ดี เพราะว่าระบบเนี่ยบางทีเราขับออกนอกเลนมันดึงพวงมาลัย หากคุณไม่ชิน คุณจะมีความตกใจ ผมว่าซื้อรุ่นนี้พอนะครับซันรูฟไม่จำเป็น เพราะประเทศไทยเป็นเมืองร้อน หากอยากได้ซันรูฟคุณก็ต้องไปซื้อในรุ่น D plus หรือว่าในรุ่น X ก็เสียเงินเพิ่มอีกเป็นแสน อันนี้ประหยัดเงินไปประมาณแสนกว่าบาท แต่ได้ออปชั่นที่แบบล้นๆจุกๆเลยในราคานี้ แล้วก็ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเป็นแค่ราคาเปิดตัว ถ้าคุณสนใจจริงๆ คุณอยากซื้อจริงๆ คุณติดต่อเซลล์เลย เพราะว่าผมเห็นหลายโชว์รูมนะ เอารุ่นนี้มาให้ส่วนลดเยอะมาก บางโชว์รูมให้ส่วนลดที ห้าหมื่น หกหมื่น เลย เท่ากับว่าคุณซื้อจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กลางๆ คุณก็ได้รถแบบนี้แล้ว การขับขี่นะครับ เครื่องของเขาไม่ได้เครื่องที่แรงมาก ไม่ได้วิ่งแล้วหลังติดเบาะ แต่เป็นเครื่องที่สามารถไต่คันเร่งได้เรื่อยๆ พาคุณไปไหนมาไหนได้แน่นอน และด้วยรูปทรงของตัวรถ ขนาดของตัวรถเนี่ยมันเกือบๆเทียบเท่ากับรถ C segment แล้ว ราคา ห้าแสน กว่าบาท ได้รูปทรงแบบนี้ ได้การตกแต่งที่คุณไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรเพิ่มเติมมันก็หล่อแล้ว ผมถือว่ามันคุ้มค่ามากๆครับสำหรับราคานี้ ก็ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ สามารถรับชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม เอ็ม จี ทุกสาขาทั่วประเทศครับสำหรับวันนี้ Autospinn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ